กับแฟนช่องทางช่องนิวพารวยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้โอ้แตกสนั่นเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะเจ๊น้องกลับมาแล้วนะครับผมถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือว่า38เนี่ยถ้าตีดีๆเนี่ยทะเบียนรถ8812ถ้าเกิดว่า8กับ3เป็นตัวเดียวกันเนาะแล้วก็ตี8312นี้เนี่ยถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอานะครับเจ๊น้องนี่ฝันอย่างนี้เนี่ย ประมาณ5รอบนะครับฝันเกี่ยวกับเด็กฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถแอดมินก็ เชื่อนะครับว่างวดนี้นี่ต้องมาออกอยู่แล้วเนาะนะครับท่านผู้ชม แต่ออกจริงๆเลยนะครับผมแล้วก่อนที่เลขจะออกนี่แอดมินก็ไปนอนด้วยเนาะปรากฏว่าฝันว่าได้ขี่รถยนต์ แล้วมันก็กลับมาออกจริงๆนะครับผม
กับสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องน้องพารวยนะคะ
นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับผมวันนี้ก็จะมาแสดงความดีใจกับเจ๊น้อง
เสียดายไม่ได้ซื้อดูไม่ชอบเลข
โอ้ครับ
โอ้ ย FC คอมเมนต์มา
ลงไปตั้งแต่ต่องวดนะครับท่านผู้ชมเนาะเจ๊น้องลงให้แต่ต่องวดเลยนะครับผมเนาะ
ค่ะ แต่ว่าอันว่าคันฝันว่าถือรถชนนี่บ่พลาด
แต่ฝันมาถึงรถชน
คันฝันว่าขี่น่ะพลาด
เจ๊น้องนี่ฝันมาถูกรถชนไม่ค่อยพลาดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะแต่ว่าคันฝันว่าขี่ซื่อๆน่ะจั่งใดก็บ่ถูก
เออ
แต่ว่าคันฝันว่าถูกรถชนน่ะถูกแน่นอน
ถ้าขี่ แล้วถูกรถชนด้วยยังไงก็ไม่พลาดนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนะคะ
เดี๋ ยวสั่นนิดนึงนะครับ FC ครับ แอดมินตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง
โอ้ยข่อยเกือบถูก3ตัวพี่น้อง
เกือบถูก3ตัว
เออข่อยไปซื้อข่อยว่ามันมาเบิ่นแท้ๆข่อยไปซื้อ818กับ212มันก็บ่ได้
FC ท่านนี้ว่าลงไม่เห็นเลย
ได้แต่อันลอตเตอรี่อะนะ
เออ
บ่ได้เงินซ้ำเสียดายคัน บุญบ่มีเนาะเสียดายเสียดาย
เกือบถูก3ตัวเนาะแอนเจ๊น้องซื้อนะ
212เป็นลอตเตอรี่มันก็เลยบ่ได้เงิน
212 เจ๊น้องซื้อ212เป็นลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
กับ818กับ811ข่อยว่าจั่งใดมันต้องมาเบิ่นมาหาม แต่ว่าไปเน้นหามโพดบ่เอาเบิ่นเสียดาย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันไม่ใช่ลอตเตอรี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
บอกบ่ได้
ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะอีกอะไรวะลืมแล้ว ถ้าเกิดถ้าไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นี่ถูก3ตัวโต๊ดเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะแต่เจ๊น้องเนี่ยไปซื้อ212ซื้อลอตเตอรี่มันก็เลยไม่ถูกนะครับเสียดาย
อืม จ้ะ จ้ะ นี่ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
ดู
ให้ตั้งแต่ต้นงวดเลย8812
อืม
คัน28ก็ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
ไหนขอดูหน่อย
นี่กับ88
ให้ อันก็คือว่าให้ตั้งแต่ต่องวดเลยใช่ไหม8812เนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมดู8812
เห็นบ่
เอกชนอ๋อ FC ท่านนี้ว่าเอกชนนั่นแหละถ้าเป็นเอกชนนี่ถูก3ตัวนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยเสียดายคักโอ๊ยข่อยสิเป็นลม
เกือบได้เงินแสน <laughs> แต่ว่ากวิดเนาะ
เออ
ถ้าถูก3ตัวนะครับท่านผู้ชมเอกชนเนาะ
แต่ว่าหั้นแปลกๆอยู่ดอกงวดนี้
เออ
แล้วก็ข่อยบนอันปลาร่อนไว้ข่อยว่าอัน มันตรงกันเลขตรงกันเนาะคันว่าอันถูก ก็สิไปเลี้ยงเหล้าไหไก่โตงวดที่แล้วเราลงไปอุบลเรากลับมาเราแอดมินนี่เอาเงินไว้ให้เลา500ไปซื้อเหล้าไหไก่โตไปเลี้ยงเพิ่น
เออ อืม
เลขเลาก็เข้าสองงวดติดแล้วนี่
เออๆเลขประหล่อนก็เข้าเนาะ
แม่นงวดนี้บนไว้อีกเพราะว่าเลขมันตรงกัน124 เข้าอีกสิไปเลี้ยงเพิ่นอีก
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ฝันดีคักค่ะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมอันวันนี้งวดนี้นะครับแหล่งข่าวของแอดมินเนี่ยเข้าเยอะมาก
<chuckles> เข้าเยอะ ค่ะ
เข้าประมาณ10กว่าคนนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
12กับ38เข้าเยอะมากนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามทางช่องเนี่ยก็คือว่าอาจจะได้โชคได้ลาภกันเยอะนะครับไปย้อนดูย้อนหลังได้เลยแล้ววันนี้แอดมินจะมีหลักฐานให้ดูด้วยก็คือว่า
ค่ะ แม่นจ้ะ
เต็มกำมือ
อัน
นะครับเบอร์
คุณพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่าเห็นอยู่แต่ไม่ได้ซื้อเลาว่า <chuckles> ค่ะเห็นอยู่ตั้งแต่คลิปแรกเลยเลาว่า
อ๋อเห็นอยู่แต่ไม่ได้ซื้อ อืมอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อ อืมครับเห็นอยู่แต่คลิปแรกคือว่าคนดูเยอะมากเลยนะเจ๊น้อง
คนดูเยอะ
อืม
แต่ว่าหั้นไปเอาเลขจิ้งจกนำเนาะแต่ว่าจิ้งจกน่ะมันมาบอกเป็นลางบอกเหตุนะ
เออ เออจิ้งจกนั่นความหมายจิ้งจกจะมาบอกว่านี่นะ
ถูกแล้ว
จะได้จะได้
ก็จะได้โชค
จะได้โชคได้ลาภจิ้งจกมาอย่างงั้น
ค่ะ จ้ะ
ที่มันตกมาใส่หน้าเนาะ
แต่ว่าข้อยว่าเหมือนสิเป็นผีมาขอส่วนบุญก็เลยถูกเลขเดะของข้อยน่ะ
เออครับ ท่าน
เพราะเดี๋ยวสิเว้าความฝันให้ฟังเนาะค่ะ
เออเดี๋ยวๆท่านผู้ชมท่านนี้ว่าแม่ระดาก็เข้าอันนี้เข้าของเลขธูปของแอดมิน
เลขธูปของแอดนิว
เออเลขธูปที่แอดมินดูบูชามาจากวั
ค่ะ ค่ะ
ดจุฬามณีอยู่สมุทรสงครามนะครับก็คือเลขธูปแอดมินแหละจุดได้612นะครับเลขธูป
จ้ะ อืม ค่ะ
ที่แม่ระดาจุดนะครับผม
ของป้ารอนก็เข้าเดะค่ะสองงวดติดแล้วผีนาที่เราไปถ่ายตอนกลางคืนน่ะเนาะ
เออ เออ ครับ
แต่ว่าอั่น ว่าแล้วว่าฝันแนวนี้มันสิถูกเลขมันสิเข้าอีหลีทะเบียนรถ
เออ เออ
คันนี้หมานเดะนี่รถยนต์นี่
ครับ
ฝันว่าอั่น เด็กน้อยเนาะ
อืม
มันก็มีหนึ่งอีหลีเห็นบ่
เออมี1จริงๆ
เด็กน้อยหนึ่ง ไปในฝันเนาะสิไปที่ใดบุ ก็เลยพ้อเด็กน้อยปะเอื้อยสิพาไปขับรถทั้งที่ตัวเองนี่ขับบ่เป็น
อืม
ก็เลยชวนเขาขึ้นรถ มันก็ขึ้นนั่งฝั่งคนขับเลยเดะ
เออ
ขับไปบัดนี้ขี่ลงอุโมงค์ มันเป็นถนนที่เขากำลังก่อสร้างน่ะนะพี่นิว
อืมๆ
มันก็ขี่ลงอุโมงค์ข้อยเลยว่าตกใจเนาะโอ๊ยเบรกแหน่เบรกแหน่ อั่นทางหน้ามันมีเสานี่มันมีเสาเดะนั่นอยู่ใต้อุโมงค์น่ะเลยว่า
เออ
มันก็บ่เบรกมันเบรกบ่ทันเนาะ
เออ
เบรกแล้วขี่ลงไปแล้วไปตำเสาใต้อุโมงค์
อ๋อครับ
บัดนี้ตำแล้วโอ๊ยตายแล้วเนาะบัดนี้เลยว่ารถหมุนเบิดทางหน้าน่ะ
อืม
หน้ารถน่ะหมุนเบิด
ในความฝันใช่ไหม
แม่นจ้ะบัดนี้ก็เลยมีผู้ชายนั่นยืนหั้น4-5คนแล้วก็ไอ้นิวย่างมาเบิ่งเป็นจั่งใดแหน่ล่ะเพิ่นว่า แต่ก็บ่ร้ายเดะว่าเป็นหยังบ่ร้ายน้องเดะบ่ร้ายแอดมินน้องนี่ว่าเป็นหยังคือให้เด็กน้อยขับรถน่ะนะ
ครับ ครับ เออๆ
มีแต่ถามว่าเป็นจั่งใดอั่นไปโรงบาลอยู่บ่เจ็บหลายอยู่บ่เลือดออกอยู่บ่ว่าซั้น
เออๆ
มีเลือดมันก็บ่มีดอกมันเป็นแผลถลอกอะนะ บัดนี้พอตั้งสติได้มัน เจ็บแขนแหมค่ะท่านผู้ชม
ในความฝันเนาะเออ
ในฝันน่ะ เจ็บแรงเจ็บแขนทั้งสองข้าง
อืม
เหมือนความเป็นจริงเลย
เออเดี๋ยวๆแป๊บหนึ่งขออนุญาต พูดเหรอ
เหมือนความเป็นจริงเลยบัดนี้ เจ็บแรงในฝันก็เลยว่า ไอ้นิวก็มาเนาะในฝันก็เลยว่าพี่นิวพาไปหาหมอแหน่เลยว่าเจ็บแขนแรงแท้เดะเลยว่าอั่นพาไปเอกซเรย์เบิ่งแหน่อั่นบ่แม่นกระดูกข้อยหักบ่เลยว่าแต่ว่าหั้นบ่มีบาดแผล อั่นเจ็บแรงไอ้นิวก็เลยว่าป่ะเดี๋ยวสิพาไปอั่นหาหมอเพิ่นว่าบัดนี้ก็เลยพากันย่างไปสิไปหาบ้านรถวีวอมาแล้วเดะ
อืม
วีวอมาจอดทางหน้าแล้วกำลังสิก้าวขึ้นรถเฮ็ดจั่งใดรู้บ่
เออ
ไอ้นิวเจ้าไปเอารถแหน่ข้อยยังเป็นห่วงรถอยู่ทั้งที่เจ้าของเจ็บแขนน่ะไอ้นิวเจ้าไปเอารถแหน่บัดยามเราออกจากโรงบาลน่ะเรารักษาตัวแล้วเราสิบ่มีรถขี่เมือเดะ
เออ อืม
เราสิได้จ้างเขาเมือเดะเลยว่าไปขี่รถนำก้นรถพยาบาลไปไปข้อยสิไปนำรถพยาบาลเลยว่า
อืม เออ
ยังห่วงรถอยู่ในฝันน่ะ
ในความฝันน่ะนะ
แม่นค่ะทะเบียนน่ะ8812เห็นบ่
อืม ว่าแล้วถ้าฝันอย่างงี้มันจะออกเอ้าท่านผู้ชม8812เนี่ยถ้าคนจะซื้อ88หรือว่าเป็น83ก็ได้เนาะหรือว่าจะ33ก็ได้แต่ก็เราไม่ได้คิดถึงเรื่องอย่างนั้นเนาะใช่ไหมล่ะเพราะเขาว่าลัทธิของอาจารย์แต่ละท่านเขาว่า8กับ3ตัวเดียวกันถ้าตีดีๆนี่ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ อืม ค่ะ
ตรงกันกับผีฝันว่าผีมาบอกเนาะ
นี่นะ
แม่น
เออตรงกัน
ตรงกันเลย
อืม88 นั่น8
อั่น
2ตัวตีเป็น212ก็ได้เนาะ <chuckles> 8 2ตัวนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ว่าแล้วฝันคันฝันว่าถูกรถชนนี่ตามลัทธิแอดน้องเดะแต่ว่าผู้อื่นนี่ก็มันแล้วมันบางเป็นบางคนเนาะ
เออ
คันฝันว่ารถชนเคยฝันจั่งซี้ล่ะถูกสองงวดซ้อน
อืม เออนี่แหละ82กับ 21ทะเบียนรถแอดมินนี่แหละ
เออ เออ82กับ12ที่มันออกติดกันน่ะ
อืม
ข้อยถูกสองงวดเลยงวดนั้น
บอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อเอกชนนั่นก็จะได้เยอะอยู่แต่อันนี้แอดมินได้แค่นิดหน่อยเนาะ
สามตัว อืม ได้จ่ายครึ่งซ้ำ <chuckles> อั้น
เออน่าจะเออ
ค่ะ
ครับโอ้นี่ท่านผู้ชมท่านนี้ว่า อืมดูอยู่แอดแต่ไม่ได้ตัด2ตัวเสียดายฝันแม่นมากค่ะ
ค่ะ อืมจ้ะ
อืมแม่นนะครับท่านผู้ชมเนาะ
บัดนี้เนาะข้อยว่าจั่งใดก็ต้องมีหนึ่งแท้ๆเพราะว่าบัดนี้ตื่นมาเจ็บเจ็บแขนอีหลีแหม
อืม
เอ้าก็เลยสะกิดไอ้นิวทางนั้นก็บ่ตื่นเอ้าบ่แม่นกูตายแล้วบ่บ่หัวซากูเลยเลยว่าในบ่แม่นตายแล้วบ่เลยว่ามันคือเจ็บคือความเป็นจริงแท้ก็เลยคลำเบิ่งก็จับได้อยู่เดะล่ะก็บ่ทันตายเดะล่ะเลยว่า
อืม อืม
ก็เลยลืมตาขึ้นมาพยายามลืมตาบัดนี้พอลืมตาขึ้นมาปุ๊บเออบ่ทันตายตัวนี้ตื่นขึ้นมาแล้วเดะนี่นึกว่าเจ้าของตายเพราะว่ามันเจ็บ
อืม อันนี้คือฝันรอบแรก
แม่นแต่ว่าที่เจ็บน่ะมันน่ะจะเป็นนำอากาศหนาวนำช่วงนั้นน่ะ
อืมๆ
บัดนี้สิหลับตาลงไปเสียงกระซิบว่าอั่นเด็กน้อยเด็กน้อยอายุเท่าไรว่าซั้น
เด็กน้อยอายุเท่าไร
อ้าวไผสิไปรู้เนาะเด็กน้อยก็บ่เคยพ้อหน้ากันแต่ว่าบ่เกินป.6 ก็บ่เกิน10ก็อยู่ในทะเบียนรถอีกแม่นบ่ล่ะ
เออๆ
ค่ะ เด็กน้อยอายุเท่าไหร่
อืม
บ่แม่นพ่อใหญ่นี่บ่มาบอกเลขมาดลบันดาลให้ฝันนี่
เสียงผู้ชายใช่ไหม
ข้อยว่าสิเป็นผีอยู่นี่ล่ะเพิ่นอยากได้ส่วนบุญข้อยว่า
เออๆ
บัดนี้บ่พอเนาะ ก็บ่ทันได้เสี่ยงเลขเดะแต่ว่าก็มื้อต่อมาก็ฝันก็นอนธรรมดาบ่ได้คิดจะเสี่ยงเลข
เออ อืม
เพราะว่าอั่น คิดในใจอยู่ว่าเออมื้องวดนี้สิเอาทะเบียนรถนี่ล่ะ 8812สิตัดเลน81
ครับ
82 12จั่งซี้นะ
อืม
ก็นอนนอนไปธรรมดานี่ล่ะฝั
ฝันอีก
นหลังจากที่ออกคลิปแล้วลงคลิปไปแล้ว
อ๋ออันนี้ก็คือว่าฝันรอบ2อีก
แม่นโค้งสุดท้ายเด้อท่านผู้ชมไปย้อนหลังเบิ่งก็ได้
เออ
ฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายอีกแล้ว มันสิเป็นน้ำตกเนาะมันสิเป็นในป่าในเขาจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ย่างไปเพิ่นก็ย่างไปกันสองคนกับไอ้นิว
ครับ
จักเพิ่นเว้าอิหยังกันก็เลยอยากรู้เนาะย่างเข้าไปฟังนำ
อืม
บัดนี้พอย่างไปใกล้ๆจั่งได้ยิน เจ้ากับเด็กน้อยน่ะเว้ากันว่า
อืม
เด็กน้อยมันเว้าคำว่า15ก่อนเนาะ
อืม
มันไปออกลาวมื้อก่อนที่เลขจะออก
อ๋อ 15มันออกลาวไปแล้ว
มันบอกว่า15 11 12มันว่า
อ๋อ
โอ๊ยไอ้นิวก็เลยว่าโอ๊ยเลขตัวนี้ข้อยออกคลิป เลขข้อยปล่อยไปงวดเมื่อกี้เพิ่นว่าไอ้นิวเว้า
อื ม
อุ๊ยเพิ่นบอกคักๆแท้เดะพี่นิว
อืม
15 11 12 แต่ว่า15นี่ไปออกลาวเมื่อคืนนี้
อืมครับ ครับผมอ๋อ
บัดนี้12ก็เลยมามื้อนี้เหลือ11เดะบัดนี้
เออเหลือ11เด้บัดนี้
จั่งว่าโอ้เด็กน้อยผู้ชายคนนี้บอกแม่นเดะนี่
เออ
จั่งว่าสิเฮ็ดบุญให้เพิ่นอยู่ค่ะงวดนี้แม่นได้น้อยก็สิเฮ็ด
เออ อืมครับ FC ท่านนี้ว่ามันหลายวันลืมเลยโค้งสุดท้ายแอดมินก็ลงอยู่เนาะ
ค่ะโค้งสุดท้ายนี่ลงฝันตัวนี้ล่ะให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
เออ เออ
ฝันว่าเด็กน้อยมาฮ้องบอก15 11 12แต่ว่า15ไปต่างประเทศเมื่อคืนนี้
เออ
บัดนี้เช้ายามมื้อเช้า4โมงแลงนี่ออก12 21
อื
เด็กน้อยผีเด็กน้อย
ม ครับ
ก็สิเป็นผีหรือเด็กน้อยนี่ล่ะแต่ว่าเป็นเด็กน้อยผู้ชาย บัดนี้บ่พอ ก็เลยมั่นใจแล้วล่ะว่าเออนี่ล่ะ ข้อยว่า15 11 12นี่ล่ะ
หลังจากที่ฝันรอบ2ใช่ไหม
แม่นแต่ว่าเจ้าของน่ะไปมัก11 เว้าก็เว้าซะ
เออ เออ เออ
ไปมัก11เนาะ
เออ
บัดนี้ก็คิดว่ามั่นใจแล้วว่าตัวนี้ ก็บ่ได้คิดมากอีกแล้วนะ ก็เลยนอนไปอีกคืนต่อมาก็ฝันอีกบัดนี้
อืมครับ
แต่ว่ามันขึ้นแต้มหนึ่งฝันว่าผีเด็กน้อยน่ะ ไปเห็น เด็กน้อยไปเห็นผีในป่า
เออ
มันก็มาบอกข้อยว่า
เออ
28มันก็วนอยู่ในทะเบียนรถเราน่ะพี่นิวแต่ว่า28มันขึ้นแต้มหนึ่งเป็น38
อื ม 28 38เออผีบอกหนคนบอกขึ้นบ่
ใช่ แต่ว่าในฝันบ่ตายเด็กน้อยบ่ทันได้ตาย
อ๋อเด็กน้อยยังไม่ตาย
แต่ว่ามันเห็นผีในป่าเนี่ยมันขึ้นเราก็คิดบ่ทันเนาะมันหลายโตเนาะ
เออ เออ
แต่ว่า ข้อยคิดในใจน่ะโอ๊ยมาย้ำแต่ทะเบียนรถทะเบียนรถแท้ๆว่ามาอีหลี
อืม เออ
เห็นบ่3คืนติดเลย
3คืนติดเลย
แม่นค่ะ
ฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถเลขตัวเนี้ย 8812เนี่ยน่ะ
เออ 8812
คิดดูไม่คิดว่ามันจะออกทั้งล่างทั้งบนเนาะเจ๊เนาะเออ
ค่ะ 88ก็ตีบ่ถูกเนาะ8 กับ3
เออ ว่าจะโดดน้ำเนาะไม่มีน้ำให้โดดนะครับท่านผู้ชม <chuckles>
วันนี้ก็ เหมือนมันมีลางบอกเหตุหลายๆอย่างว่าสิมีโชคเนาะ
เออเดี๋ยวเออเล่าให้ฟังเลยเกี่ยวกับโรคแมว
อันเรื่องจิ้งจกน่ะ
อืม
มื้อนั้นสิไปเข้าห้องน้ำ สิไปเข้าห้องน้ำเนาะ
เอาเลย
จิ้งจกตกลงมาลัดหน้า
อืม
แต่ว่าบ่ถูกตัวนะค่ะ
อืม
อุ๊ยมันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องบ่ดีเด้วะ ก็เลยไปเปิดเบิ่งในอันนั้น ในทำนายแบบว่าในอันนั้นนะเขาก็ว่าเรื่องดีอยู่เขาว่าเนาะ
ครับ อืม
อาจจะมีโชคมีลาภเพิ่นว่า
เออมีจริงๆ
มีอีหลีบัดนี้นะคะท่านผู้ชม
เออ
ฝันแล้วก็ บัดนี้เอาเลขไปเสี่ยงจริงจังเดะบัดนี้
เออ
8812น่ะเขียนไว้แล้วก็เขียนแยกพร้อม
เออ ครับ
เขียน88 12 11 15 21ซี้นะไปไว้ใต้หมอน
อืม เออ
ตกกลางคืนมาฝันดีขนาด
เออ
ฝันว่าได้ไปฟันผู้ชาย
ครับ
ตาย
อืมตกลงหวยออกอะไรคะออก
21
ออก21ครับ ออก38กับ 21นะครับท่านผู้ชม
221 ค่ะ แล้วก็ฝันว่าได้ฟันผู้ชายนี่อยู่แล้วเดะตามลัทธิของข้อยน่ะ
ครับ
เลขข้อยเข้าอีหลีจั่งว่าฝันดีแรงงวดนี้
อืม ทำบุญอ๋อ
ก็ว่าสิไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นอยู่เดะค่ะพี่นิวเอาปากกาให้หน่อยเพราะว่าอั่น
เออ ทำบุญแล้วจะบอกถูกอีกอื
อืมสาธุค่ะ
ม ครับสาธุมันถึงเวลาแล้วเนาะทำบุญแล้วจะบอกถูกอีกเนาะ
จ้ะ เพราะว่าข้อยว่าสิเป็นเจ้าที่นี่ล่ะ
อืม
เพราะว่าหยังเพราะว่าฝันหลังจากที่ฝันเห็นว่าเจ้าของถูกรถชนน่ะ มันบ่แม่นเว้าเล่นเดะค่ะมันตื่นขึ้นมาแล้วกำลังสินอนต่อได้ยินเสียงใส่หูเสียงผู้ชายบ่แม่นเสียงไอ้นิวพร้อม บอกว่าเด็กน้อยอายุเท่าไร เว้าไทยพร้อมเดะ ข้อยว่าเขาอยากได้ส่วนบุญ
อืม
ส่วนบุญน่ะผู้ชายคนนี้น่ะกับเด็กน้อยผู้ชาย
อืม เออ
เอ้าเข้าฝัน3-4คืนติดเนาะฝันย้ำๆอยู่หั้นแต่ทะเบียนรถ
เออฝัน
แต่ว่าบ่ฝันไปทางอื่น
เออ
นี่ล่ะข้อยว่าสิไปเฮ็ดบุญ
เนี่ยตั้งใจจะไปทำบุญให้เพิ่น
สังฆทาน จ้ะเอาจักชุดใหญ่ๆเนาะเผื่อเทื่อ
อืม
มันสิเข้าอีกจักงวด
เออ แล้วประกอบกับมีอะไรดีๆเข้ามา
แม่นค่ะ นี่ล่ะว่าสิไปเฮ็ดบุญสังฆทาน อันก่อนเลขออกก็ไปเฮ็ดอยู่ เพราะว่าเดือนเกิดเราบ่ได้ไปเฮ็ดเราผิดสัจจาเนาะเราก็เลยไปเฮ็ดบัดนี้
อืม เออ
เลขก็เข้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม
อืมแอดนี่ท่านผู้ชมว่าไปทำบุญเยอะๆแล้วจะได้โชคได้ลาภเนาะ
จ้ะ
เอาเผื่อ FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภอยากจะร่วมบุญกับแอดมินเนาะก็โทรติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เลยเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะซื้อของซื้อต่างหากเนาะซื้อของไปถวายสังฆทานก็คือจะซื้อถุงทองนะครับแล้วก็ซื้อของเนี่ยใส่ถุงแล้วก็ไปถวายสังฆทานให้ปู่นี่แหละครับงวดก่อนก็ทำอย่างนี้แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ แม่นได้โชคได้ลาภ
มันก็เลยถูกเออมันก็เลยได้โชคได้ลาภเนาะ
ที่ตั้งใจนั่นสิไปเฮ็ดสังฆทานกับ สิโอนเงินไปให้ป้าลอนให้เพิ่นเลี้ยงเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะอุบลพู้นสิให้เพิ่นเลี้ยงเหล้าไหไก่โตกับผีนา
อืม
ข้อยว่าเราดวงสิสมพงษ์กันกับผีนาอยู่เพราะว่าข้อยนี่บนไว้สองงวดแล้ว
เออ อืม
ว่าคันถูกสิให้เหล้าไหไก่โตแต่ว่าบ่ได้ถูกงวดเมื่อกี้นี้
อืม
แต่ว่าบนว่าให้เลขป้าลอนเข้านะ
อืม
เลขป้าลอนก็เลยเข้า งวดที่แล้วเข้าตัวใดเกาะ
ครับ เออ 32
32เลขธูป
เออ
บัดนี้ก็เลยเอาเงินน่ะไว้ให้ป้าลอนเนาะคันมันถูกนี่เลี้ยงเพิ่นแหน่เด้อป้าลอนเลยว่า
อืม เออ
ถูกของเพิ่นอีหลีเลขธูปน่ะ
อืม
บัดนี้งวดนี้มา มันตรงกันกับเลขเจ้าของ
ครับ
ก็เลยบนไว้ในใจนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เว้ากับป้าลอนว่าสิส่งเงินไปให้เลาให้เลาเป็นคนจัดการ
อืม
ซื้อเหล้าไหไก่โตไปเลี้ยง ตามผีนานี่
อืม
คันถูกแล้วบ่เลี้ยงเพิ่นนี่งวดต่อมาสิบ่ถูกอีกนะคะท่านผู้ชม
อืมใช่ๆนะครับ
เพิ่นมักเหล้าไหไก่โต ข้อยก็บนไว้ว่าข้อยสิไปเลี้ยงจั่งสิได้ถูกอีก
อืมอ๋อถ้า
แต่ว่าคันผู้ใดถูกนำผีนานี่บ่เลี้ยงเพิ่นก็ เว้าง่ายๆเลขหลุดแล้วก็สิบ่ถูก
ก็จะไม่ถูกกับเพื่อนอีกเลยเนาะ
คือจั่งป้าลอนเว้าให้ฟังเนาะว่า เลาไปเอาเลขเขาจั่งซี้เนาะ
อืม
บัดนี้เลขเข้า ป้าลอนเลาก็บ่ได้ซื้อเนาะเลาบ่มีเงิน บัดนี้ผู้ที่ว่าให้ไปขอให้นี่ บ่มาเลี้ยงเขาว่าให้ถูกอีกจักงวดก่อนจั่งสิเลี้ยง
เออ
งวดต่อมาบ่ได้เลยบัดนี้บ่ถูกเลยบัดนี้
อืม อืมก็คือว่าใครอยากถูกตลอดๆเนาะ
อืม
อยากจะร่วมบุญกับแอดมินก็ได้หรือว่าอยากจะโอน
ค่ะ สิส่งไปให้ป้าลอนเนาะ
จะส่งไปให้ปาหลอนค่าเราให้ไก่ตัวให้เพิ่นไปเลี้ยงเนาะ
ค่ะ จ้ะ
เลขปาหลอนก็เข้านะแต่ปาหลอนได้ออกคลิปแค่รอบเดียว
เลขป้าลอนก็เข้า จ้ะ
เลขปาหลอนไม่เยอะด้วยงวดนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะเอาเดี๋ยวให้ดูอาจารย์ทั้งหมดของทางช่องเลยเข้าหลายท่านมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม อันนี้ของแอดมินเนาะค่ะเนาะเพื่อ
อืมเข้าเยอะมากเลยนะครับ
มีผู้ได้โชคได้ลาภนำเนาะ
เออ นี่เป็นเบอร์โทรของแอดมินยกขึ้นอีกนิดหนึ่งเออ นะครับผมเนาะอันนี้เป็นหลักฐานนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ097 042 7306เนาะเผื่อ FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภนะครับผมอยากจะร่วมบุญนะครับแอดมินเนี่ยจะไปถวายสังฆทานให้กับผีผู้ชายที่มาบอกเจ๊น้องเนาะไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามากระซิบบอกเนาะ
ผี ผีเพราะว่ามากระซิบใส่ข้างหูเลยกำลังสินอนไอ้นิวก็หลับสนิท
เออ อายกอีกรอบหนึ่ง
เด็กผู้ชายอายุเท่าไรเขาว่า
เออเด็กผู้ชายอายุเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเอ้า เลขรถเลขทะเบียนรถ8812ถ้าคนตีเป็น8 8 2ตัวก็2 212ก็ถูกโต๊ดเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็ซื้อ212นะครับผมแต่มันเป็นลอตเตอรี่เนาะมันก็เลยไม่ได้นะครับ <chuckles> เออ212นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อืมครับเนาะอ่ะคนต่อไปถูกเยอะไหมทางช่อง
ถูกหลายเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
ป้าลอนนี่เด้อั่น บนไว้นำเพิ่นเนาะป้าลอน
อืม
นี่เด้กับข่อยได้ลูกแมวมาใหม่จังว่าข่อยมีโชคมีลาภ
ได้ลกแมวมาใหม่เนาะ
จ้ะ
วันนั้นน่ะก่อนวันเลขออก1วันนะครับแอดมินไปบูชาลกแมวมานะครับได้ลกแมวมาคู่
สาธุสิได้ซื้อปลาทูนม
ไหนดูหน่อย
มาถวายเพิ่นเนาะ
เออยกขึ้น
กับสิไปเฮ็ดสังฆทานแล้วก็ ส่งบุญส่งกุศลไปให้ลูกแมว
เออ ก็วันนี้แอดมินซื้อนม แล้วก็จุดธูปซื้อ
จุดธูป5ดอกเฮ็ดตามในเขาว่าน่ะ
เออ
5ดอกแล้วก็กล่าวคำอธิษฐาน
ไหนยกขึ้นอีกนิดนึงเออลกแมว
กล่าวคำอธิษฐาน
หรือว่าจะเป็นเพราะเราได้ลกแมวมามันเลยได้โชคได้ลาภเนาะ
ข้อยว่าสิเป็นนำผีผู้ชายอยู่บ้านกับลูกแมวมาเสริม
อืม
เพราะว่าผีผู้ชายอยู่บ้านนี่เป็นคนบอกแต่ว่าลูกแมวนี่สิซอยยู้ใส่ข้อยว่า
เออ อืมครับ น้อง10 ล้านน้องมีเงินล้านน้องเงินล้านกับน้อง 10 ล้าน
น้องเงินล้าน ตั้งชื่อให้เพิ่น
เออเขาแบบต้องตั้งชื่อให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ จุดธูปบอกเพิ่นอยู่เมื่อเช้านี้ก็เลยได้โชคได้ลาภนำนิดหน่อยพอได้
เออ
ซื้อปลาทูกับนมน่ะมาสิมาถวายคือจั่งพี่คนนั้นเลาเฮ็ดเนาะ
อืม เสียดายเนาะถ้าเกิดว่าซื้อเลขไอ้นั่น3ตัวนี้ยังไงก็ถูกโต๊ดนะครับได้เยอะแน่นอน
ค่ะ โอ้เนาะ212น่ะข้อยไปซื้อ
เออ 212เออ
คิดเบิ่ง แล้วคิดอยู่เดะในใจมันมาเบิ้ลแท้ๆแต่ว่าบัดยามไปดึงลอตเตอรี่ไปได้มันบ่มี
อืม
ก็ได้212
ก็คือว่ามันไม่มี221มันมีแต่212 ลอตเตอรี่ใช่ไหม
จ้ะ เสียดายว่าซั้น
เออ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าดวงเนาะ
อืม
ว่าสิเอาไป ปลดหนี้ปลดสินก็บ่ทันได้ได้แต่ค่าน้ำมันเนาะค่ะเนาะ
อืม ยังเป็นหนี้หลายอยู่
<chuckles>
เอาถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากร่วมบุญเนาะเผื่อเพื่อน
ค่ะ
มาเข้าฝันบอกอีกงวดนี้นะครับแอดมินได้ลกแมวมาแอดมินจะมาจุดธูปขอ
ค่ะ แต่ว่าคันบ่ฝันค่อยสิจุดธูปเนาะ
เพราะว่าเลขธูปที่แอดมินจุดอะเอาไปจุดที่บ้านแม่ครูรัตดา
อืม
ได้612นะครับท่านผู้ชม
เลขธูปเราเดะที่มันเข้าน่ะ612น่ะ
เออแม่นจริงๆนะครับเลขธูปเพราะแอดมินน่ะบูชามาจากวัดจุฬามณีนะครับผมที่พูดในคลิปนั่นแหละครับผม
อืม ค่ะ จ้ะ
FC ยังมาคอมเมนต์อยู่ว่าเลขแม่ครูรัตดายังเข้าเนาะ เอาของ
นี่นะคะอันนี้ของเดี๋ยวให้เบิ่งหลายๆอาจารย์เนาะที่มันเข้าเนาะ
เออเข้าหลายจานนะครับท่านผู้ชมงวดนี้
อันนี้ของป้าหล่อนนะคะผีนาที่แรกขอได้ 11เพิ่นบ่มักเพิ่นก็เลยเอา1เพิ่นก็เลยไปขออีก
ขึ้น อืม
ได้124ไหมคะท่านผู้ชม
อืม อันนี้ของปลาหล่อนเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักฐานเก่านะครับท่านผู้ชมเนาะปลาหล่อนถูก124ถูก12นะครับท่านผู้ชมอ่ะต่อไป
124เนาะเลขบ่หลายของป้าหล่อนน่ะ
อืมครับ
อันนี้ปู่โคราชนะคะท่านผู้ชม
ปู่โคราชนะครับท่านผู้ชม
ลงคลิปไปคนดูน้อยมาก
เออ ก็คือว่างวดนี้เพราะว่า FC ส่วนใหญ่นี่ไปเกี่ยวข้าวกันก็เลยอาจจะไม่ได้โชคได้ลาภเนาะเวลาเลขออกก็มา ถูกตอนไหนนะครับจะเป็นประมาณนั้นเนาะเพราะว่าไม่ได้ดู
อุ๊ยฟ้าเอ็มร้อยแล้วนี่ถูกสองงวดที่2แล้วนี่
อืม38 83เนาะอ่ะต่อไป
ค่ะ งวดที่2เนี่ยฝาเอ็มร้อยของปู่โคราช
อืม
แล้วก็อยากกำลังสร้างโดมเนาะ
อืม
ผู้ใดได้โชคได้ลาภเดี๋ยวสิลงเบอร์ปู่ให้เนาะ
อืม
ตอนโทรสัมภาษณ์เรา
อันนี้ของเด็กแฝด
เด็กแฝดเข้า83
เด็กแฝดเข้า8338นะครับท่านผู้ชม เด็กแฝดเข้า8338เนาะเอาท่านผู้ชมเลือกอยากเลือกตามอาจารย์ไหนนะครับผมเนาะคอมเมนต์มาบอกแอดมินหน่อยนะครับผม
เด็กแฝดบ่พอลุงยอดกับเขาอีกค่ะท่านผู้ชม
ลุงยอดก็เข้า83นะครับ
83นี่ค่ะ
583แต่ลุงยอดนี้ให้ตัดด้วยนะครับ83ตัดล่างเนาะนะครับ
แต่ว่าเด็กแฝดนี่ตัดมาให้เนาะ
เออตัดมาให้เลยอ่ะต่อไป
อุ้ยสูตรลุงยอดนี่2งวดติดคือกัน
เออ
เริ่มแม่นเลยเด้ค่ะ
เริ่มแม่นแล้วเริ่มแม่นแล้ว
และแกเคยแตก3ตัวนะคะเลขสูตร
นี่แม่ครูรัตดานะครับ
สายแม่ชัย
ไม่ใช่
121อันนี้ก็เกือบแตก 3ตัว
121 โอ้อันนี้ก็เกือบถูก3ตัวนะครับเมื่อกี้คุณแม่โทรมาดีใจใหญ่เลยนะครับผมแม่ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้121เหมือนกัน
ค่ะ
<chuckles> แต่ก็ยังถูก21เนาะนะครับ
เพิ่นได้หลายบ่พี่นิวเพิ่นโทรมา
น่าจะได้เยอะอยู่นะมั้ง
ดวงเพิ่นดีแฮงเนาะ
อืมอันนี้แม่พร
แม่พร
ที่อยู่บุรีรัมย์นะครับผมเลี้ยงหลานเนาะ
อ๋อที่เสียงหลานนะคะ
เออที่เลี้ยงหลานนะครับผมได้8338นะครับ
นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณเนาะพี่นิว
อืมสูตรคำนวณ
แม่นคือกันนะคะ
อ๋อถูกของลุงยอด50 บาทอ๋อดีใจด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้สาธุค่ะ พ่อกิ่งก็ถูกในเลข5ตัวค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้จับให้เนาะ
ถูกลุงยอด50 บาทตัดเล่นนะครับ
เดี๋ยวพ่อกิ่งเดี๋ยวเขาสิไปตามอีกเนาะ
นี่นะพ่อกิ้งอุ้ยเกือบถูกเลขรางวัลที่1นะครับข้างหน้านี่มันออกอะไรนะ
เลข 5ตัวแล้วแม่นอยู่เด้ 7เดี๋ยว
ข้างหน้ามันออก718หรือเปล่า ลุงกิ้งให้มา718มันถูกแต่21มันถูกในเลข5ตัวเนาะนะครับ
187เลขหน้ารางวัลที่1นะ
อ๋อ เลขหน้ารางวัลที่1 187 221เนาะลุงกิ้งให้มา718มันไปออกข้างหน้านะครับแล้วก็21นี้ก็
ค่ะ ค่ะ อยู่ใน5 ตัว
ถูกอยู่ใน5ตัวนะไม่ได้จับให้นะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือว่ามันถูกอยู่แต่ว่าถูกใน5ตัวนะครับ FC บางท่านก็อาจจะจับไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจับยากเลขมันค่อนข้างที่จะหลายตัวนะครับ
ปู่หินก็เข้า
ปู่วังหิน
ปู่หินก็เข้าค่ะท่านผู้ชม
นี่นะครับปู่วังหินเนาะ ปู่วังหินเลขธูปจริงๆจุดได้183นะครับท่านผู้ชมแล้วก็
ค่ะเลข3
12ก็ถือว่าถูกทั้งล่างทั้งบนนะครับแต่ว่าปู่นั่นคิดว่ามันจะเป็น818นะครับความจริงถูกทั้งล่างทั้งบนเนาะแอดมินก็เห็นเป็นเลข3อยู่นะครับแต่ปู่ท่านว่าเลข8แอดมินก็เลยว่าเอาตามปู่เนาะนะครับ
ค่ะ แต่ว่าส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เนาะแต่ว่าสิ3ก็บ่เต็มปานใดนะ
เออส่องให้ดูอยู่ อืม
ปู่ล่างอย่างเดียวแต่ว่าไปขึ้นบนเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังจะตามเหมือนเดิมนะคะ อันนี้พ่อน้องลีลาวดี
พ่อน้องลีลาวดีนะครับ
อันบ่ได้ตามโค้งสุดท้ายเพราะว่าเวลาบ่ตรงกัน
อืม
คุณพ่อก็น่าจะยากเกี่ยวข้าว
พ่อน้องลีลาวดี 38
ค่ะ เฮาก็ เดินทางไกลเนาะช่วงนี้เนาะ
อืม อ่ะ บอกให้
แล้วก็แม่รัตดาเลขธูปที่แอดมินจุดนะคะ ก็เข้าตรงๆเลยนะคะ
ครับเข้าตรงๆเลยเนาะแม่ลดานะครับ
612คันแม่นบ่ไปโค้งสุดท้ายก็สิได้แคนๆแม่รัตดานั่นให้มา4549กับเลขธูป612แค่นั้นเนาะ
อืม อืม
คันบ่ไปโค้งสุดท้ายนี่ก็ได้แคนๆเลย
ครับถ้าไม่ไปโค้งสุดท้ายก็ได้แคนๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่หลายตัว
อืม
มื้อนั้นเราไปคนก็เบิ่งหลายอยู่เนาะ
อืม
มื้อไปไลฟ์สดน่ะ
นะครับก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยติดตามแนวทางของเจ๊น้องด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะไปหาปู่หินเนาะ
มื้อนี้วันหยังน้อ
นะครับ วันนี้วันเสาร์ นะครับไปแล้วฝากติดตามด้วยถ้าเกิดว่าเจ๊น้องไม่ฝันเนาะเดี๋ยวจะมาจุดธูปขอลูกแมวเนาะหรือว่า
ค่ะ
FC ท่านไหนที่อยากร่วมบุญนะครับอยากร่วมบุญกับเจ๊น้องหรือว่าอยากร่วมกับป้าหลอนก็ติดต่อทางเบอร์โทรเจ๊น้องได้เลยนะครับเอาเบอร์โทรให้ดูหน่อย
สิไปเฮ็ดบุญให้ลกแมวกับผีอยู่บ้าน
นั่นบ่ลก
ผีผู้ชาย
อืม อืม
สองโตบ่นั่น
สองอันเลยนี่
สองโตสองอัน
ก็เลยตั้งเป็นชื่อสองชื่อ ชื่อเงินล้านกับ10ล้านเนาะบัดเทื่อฟลุกถูกรางวัลที่สอง ที่หนึ่งสองใบจั่งซี้นะพี่นิว
0970427301เนาะเบอร์โทร
7306
เออนะครับผมเนาะยัง
06นะ
เออ72 7306ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของเจ๊น้องด้วยนะครับผมเนาะ
เมื่อกี้ก็มีคนทักไลน์มาบอกว่า <chuckles> เห็นอยู่แต่ไม่ได้ซื้อ
อืมครับโอเคเนาะจะได้ขอลงไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ค่ะ
อ๋ออะไรปู่อะไร ซื้อตามเลขหลวงปู่220หวิดแต้มหนึ่ง
อืมเสียดาย
อืมไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่เนาะท่านผู้ชมครับผม
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ